ไปแล้วไปแล้ว
ตัดเลยนะ
ครับผม เครียดกับโลกนะ นอนไม่หลับแล้ว
ไม่น่าเลย
ไม่ ถูกแล้วถูกแล้วอืม
ใช่เหรอ กะอะไรสุด
ลุงที่หลังนี่แบบ ใช่
เปิดนี่หน่อยพี่
กระสอบหนึ่งร้อยตัวนะคะลูกค้าเวสปอยรุ่นนี้จะผสมคาโก้เนาะ ตัวนี้งานผู้ชาย
เปิดอันนี้ไม่เปิด
ค่ะแล้วลูกรีวิวบอกนะคะ
โอ้ดิกกี้โอ้นี่ดิกกี้ออกมาเลย โอ้ดิกกี้มาแล้ว
เอาตั้งแต่หัวหัวค่ำนะแม่
มันอยากออกไงพี่ สวยนะสีสดมาก
รุ่นนี้ขายดีนะคะลูกค้า
โอ้ดิกกี้สีดำด้วยไม่
จะบอกว่า <coughs> คนที่ไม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 ่ได้ซื้อกระสอบคาโก้อะนี่ด็อกเตอร์ จะบอกว่าตัวเวสพอยต์รุ่นนี้มันจะผสมคาโก้ด้วยนะคะ
ถอยหลังไปอีกนิดได้ไหมครับ
ได้ค่ะ ถอยไปหน่อยค่ะพี่พี่ถอยให้หนูหน่อย
โอเคครับ จะได้เห็นขาสั้นๆ
เอลสามสิบบวกนะคะพี่สำหรับงานผู้ชายนะคะตัวนี้ ยู เอส นะ สามพันสองร้อย
ดี
บาทกระสอบระบุหนึ่งร้อยตัวค่ะ
ดิกกี้สีดำด้วยพันกว่าบาท
มีสเวตเตอร์เกาหลีไหมครับ
สเวตเตอร์เกาหลีไม่มีค่ะพี่
พันกว่าบาทดิกกี้
สเวตเตอร์ของเรามีแต่รุ่นงานเด็กนะพี่นะ
สวยนี่
นี่ดิกกี้อันนี้ด็อกเกอร์ผ้าใหม่นะ ผ้าใหม่นะคะพี่
ช่วยพี่ช่วย
ไม่ไม่ต้องแขวนใช่ปะ
แขวนเปล่าแขวนก็ได้นะ
แขวนแบบเป็นแบบอย่างนี้อย่างนี้
ไม่แขวนอย่างนี้แหละ
เรามีที่หนีบอะ
ที่นี้ไม่พอหรอก
หรือไม่ต้องหนีบหรอ
ไม่พอหรอก
ที่หนีบไม่พอซื้อใหม่ค่ะ เอวสามสิบบวกนะคะพี่สามสิบสอง สามสิบสี่ สามสิบหกอย่างเงี้ย
สวย
เอวไม่เล็กไม่ไม่ใช่เอวแบบผู้หญิงตัวนี้ไม่ใช่ของงานผู้หญิงนะคะเป็นงานชายนะ
ชาย
ลูกค้าใส่ทำงานได้เที่ยวได้นะผ้าใหม่นะคะกระสอบหนึ่งร้อยตัวนะ
ล้วนๆ
แบรนด์จุกฉ่ำไปเลย
เท่าไหร่
สามพันสองร้อย บาทครับผม
สามพันสองร้อยบาทดูดิ
แบรนด์เอ็กซ์เพรสค่ะทำไมอะผ้าใหม่อะไม่แขวนหรอ
เก็บเก็บเก็บ
ไม่แขวนหรอ ทำไมไม่แขวนอะ ด็อกเกอร์ค่ะเอวใหญ่มีนะพี่นะคนอ้วนที่หางานกระสอบแบบใส่ใหญ่ๆไม่ได้นะดูมีตัวใหญ่ให้เล่นด้วยเก็บงานได้นะสีดำ
แขวนไม่ได้ยังไม่ต้องแขวนหรอก
สีดำเงาสวยมากเลย
ไม่แขวนหรอก แขวนอย่างนี้เลยพับครึ่งเลยอย่างนี้เลย
พับครึ่งดีกว่า
แบบที่รีวิวมีงานผู้หญิงไหมครับ
อย่างนี้อย่างนี้เลย
มีค่ะสามพันเก้างานญี่ปุ่น
เอออย่างนั้นเลย
มีจ้ะงานญี่ปุ่น
ขับขึ้นไปเลย
ดูรีวิวหน้าเพจน่าจะมีโค้ดไปเมื่อเช้านี้ นี่มันผสม cargo ด้วยนะพี่รุ่นเนี้ย
รบกวนลูกค้าอย่าเพิ่งโทรเข้ามานะครับ
รุ่นนี้จะผสม cargo ด้วยเห็นไหมถ้าเล่นกระสอบ cargo อะหลายตังค์นะได้กระสอบเนี้ย
ตังนี่เลย
ยังไงทักหาแอดมินก่อนนะครับ
ถูกใจวัยรุ่น
สามสองจ้ะพี่
ลูกค้า
Dockers สวยมาก
Dockers Dickies เยอะมาก เอา Dockers เยอะดีกว่า Dickies ลุ้นเอาเพราะเราไม่รู้หรอกว่ามันจะ
ออกอะไรเยอะ
มี Dickies กี่ตัวแต่ Dockers มีเพียบ แอล แอล บี ค่ะ ผ้าผ้าเงาผ้ามันผ้าใหม่ผ้าอย่างเงี้ยเป็นผ้า cotton แบบ ใส่ทำงานนะพี่ผ้า cotton เนื้อเนื้อเนื้อหนา
อืม เขาเอาไปเที่ยวพี่เขาไม่ทำงานแล้ว
เออใส่ทำงานเที่ยวสวยแล้วก็มีทรงใหญ่ให้ลูกค้าเล่นคือถ้าลูกค้าเล่นงานญี่ปุ่นอ่ะมันจะไม่มีไซส์อย่างนี้ถ้าลูกค้าขายคนไซส์ใหญ่ต้องเล่นงาน ยู เอส นะคะแล้วคือผ้าใหม่ๆทั้งนั้น สวยด้วย
ไก่ไปป่ะกล่องพี่
ผ้าแบบเงาเงา ฮะ
ไก่ไปป่ะ
ไม่ไปเห็นขา
เฮ้ยจะ
ทำไมไม่ชัดอ่ะพี่ไม่ชัดเลย
ไม่ไม่มันเป็นที่เน็ตมาก่อน
ทำไมอันนี้มันชัดอ่ะ
ใช่ไม่เหมือนกันลูกค้าลูกค้าถ้าถ้าดูของ
อืม อ่ะชัดละ
ต้องเป็นสิบห้าแล้วฮะ
หนู ถ้าดูของหนูไม่ชัด
รบกวนลูกค้าอย่าเพิ่งโทรเข้ามานะครับ
ถ้าดูไม่ชัดนะคะไปดูใน YouTube ได้นะ
รีวาย
นี่ Dockers อีกอะ
อืมปลายรีวาย
Dockers สีดำ
โอ้กระเป๋ารีวายด้วยน่ารักมากดู
อืม
กระเป๋ารีวายคืออะไรนี่ก็รีวาย
นี่
ป้ายรีป้ายป้ายรีวายไหม
ทำไมรีวายเขาถึงไม่เขียนรีวายอ่ะ นี่ก็รีวาย
ปลายรีวาย
ป้ายรีวายด้วย
ป้ายรีวายไม่เขาบอกป้ายรีวาย
รีวาย
บูลลี่เหรอ
นี่หรอนี่หรออย่างนี้หรอ
ใช่นี่
มีคนบูลลี่ค่ะ
กระเป๋ารีวายเนี่ย
ยังค่ะทำไมมันต้องกระเป๋ารีวายหรอไม่รู้อ่ะ
อืม สวยไงของแท้พี่
ของแท้ของแท้
ของแท้ของแท้นี่ไซส์เล็กอย่างนี้ก็มีนะ
ของแท้ ของแท้
นี่เอวสามสิบเริ่มต้นที่เอวสามสิบนะคะพี่
สวย
คละไซส์เลยคละไซส์ปกติแบรนด์เยอะด้วย
อุ้ย ไออะไรวะ
Wrangler
เดินเนอร์
อะไรวะเกาหัว ค่ะเป้าไม่แตกนะขี้เกียจรูดซิปลูกค้า นี่ ทรงสวยมากใครรับลูกรีวิวบอกนะคะ
โหขาจวกขาจวก
นี่ Wrangler
ดูดิ
Wrangler เสียงเสียงเพี้ยน
เปลี่ยน
Wrangler สีดำครับผม
เปลี่ยนหมดแล้ว Dockers โอ้โห Dockers ใหม่มาก
รบกวนลูกค้าอย่าเพิ่งโทรเข้ามานะครับ
ดูก่อนดู Dockers ก่อน
ลูกค้าหนูเอาโทรศัพท์อ่ะ ที่เขาวางเป็นแบบนี้ให้แล้ว
Dockers ใหม่มากนี่ลูกค้าปลาย นี่
โชว์ด้วยอะ American Eagle ด้วย
นี่ American Eagle สู้ Dockers ไม่ไหวหรอกนี่
ป้ายห้อย
ที่เปิดมานี่แบรนด์ทุกตัวเลยนะเนี่ย
นี่ Dockers
แบรนด์มันฉ่ำลูกค้าป้ายแดงแบรนด์มันฉ่ำ ทรงดีทรงสวยคือใครถ้าเล่นงาน ยู เอส ข้อดีของงาน ยู เอส คือราคาถูกกว่าไทย
โอนาวี
อืม
ราคาจับต้องได้
เสียงดังฟังชัด
นี
แบรนด์เยอะ
่
นะลูกค้าเอาตัวรีวิวบอกได้เลยนะ
ดัก
กระสอบระบุหนึ่งร้อยตัว
Dockers Dockers เห็นแล้ว Dockers
Dockers เยอะ แล้วก็ไอที่อ่านไม่ออก กระตุกมันจะกระตุกนิดนึงนะคะมีสายเข้า
ใช่ใจเย็นๆลูกค้าอ่ะ Dockers Dockers อ่ะ American Eagle ว่า
Banana Republic อะไรอ่ะพี่สุ
ลูกค้ามาครับ
ใจคอจะ Dockers อย่างเดียวเลย
มีแบรนด์นี่สวยเสียง
ลูกค้าลูกค้าก่อน Chaps ค่ะ Chaps
สวยมาก
สีสวยเนาะ
ไม่แบรนด์อะสวย
Chaps ทรงสวยค่ะลูกค้า อันนี้ Chaps
อ่านี่สักออกนะลูกค้าเนี่ย
เอาฝุ่นฝุ่นปัดได้
อันนี้สักออกนะลูกค้า ถ้าไม่เอาบอกมาเดี๋ยว
Dockers อีกแล้วแม่
ผมจัดการให้
ผ้าเงาเลย ลูกค้าเหมาเลยอ๋อลูกค้าจะมาเอา แอล เอช เค สิบลูกใช่ไหมให้ตาเจ้าดีกว่า
โอนาวี
นี่อะไรนี่ Dockers ค่ะลูกค้า Dockers
แบรนด์ช้ำๆเหมือนกัน
แบรนด์ออกฉ่ำจริง
สวัสดีครับ
มาแล้ว
พี่คนนี้เอาเอวยืด
ฮะเอลยูเหรอ
พี่คนนี้เอวยืด
โคลัมเบียค่ะ
โอ้ยนี่คัตตอนอะไรนี่เอาเอา ชาอ้วก Dockers เลยเลยเลยอีกแล้วโอ้โห Dockers คาโก้
เฮ้ยสี่ห้าศูนย์กิกาลูกค้าเอาแล้วนะขายไม่ได้นะ
ครับ Dockers คาโก้อ่า
Hugger ค่ะลูกค้า ไป
โอ้ยแบรนด์เยอะมากนะเนี่ย
ใช่แบรนด์เยอะแบรนด์ออกดี ไม่ใช่อันนี้เขียน Hugger ตรงนี้ เนี่ยแบรนด์เห็นหรือเปล่า Hugger ค่ะ
โอ้โหตรงก็ไอ้สี่สี่ จิกัวจิโนอาโนเน่
เรียงสีให้พี่หน่อยดิเรียงสีให้พี่หน่อย แก๊ป นี่อันนี้คือเอวเล็กสุดแล้ว เอวเล็กสุดนี่สามสิบเริ่มต้นที่สามสิบขึ้นไปนะคะ
นี่ อ่านี่เอลสามสิบ
เอวเริ่มต้นสามสิบขึ้นไปนะ
อันนี้เอลสามสิบสองเนี่ยเอลผมอ่ะ
เอวสามหกก็มี แวนฮัสเฮลเซนอ่ะแวนเฮลเซน
โอนาวี
เฮ้ยลูกค้าแบรนด์เยอะมากนะเหมือนเดิมนะคะงานเขาแบบค่อนข้างที่จะคงที่อะคือหมายถึงแบรนด์เยอะแล้วก็
นี่โอนาวี
ทรงสวยเหมือนเดิมนะคะ รุ่นนี้ผ้าใหม่แล้วโสภาเขาวางเป็นตับมาให้เลยอะดึงให้หน่อยเลยมันหนัก
อะไรพี่
เออ
เออ
เนี่ยเขาวางเป็นตับๆมาเลยนะลูกค้า เขาแบบเหมือนจับผ้าแล้วก็วางอัด นะผ้าใหม่นะคะ
สวย
เออ คอฟอัมบาโรค่ะ
อะไรนะดีดีซี
นี่เอวเท่าไหร่
ดีซี
เอวสามแปดเห็นปะเอวสามแปดก็มีค่ะ ตอนนั้นมีทั้งใหญ่ทั้งเล็กใช่คละเลย
มีทุกเอวครับมันค่ะเอว แต่ เอวเอวพอดีเอเชียพอดี
บ้านเราอ่ะต้องใส่ประมาณนี้
นี่ โอนาวี
คาโก้
เฮ้ย Dockers นี่สวยมาก
นี่คาโก้กระเป๋า อันนี้คล้ายๆผ้าเหมือนคล้ายๆผ้าอะไร คล้ายๆผ้ากระสอบเลยอะ สวยนะผ้าเนี้ย
เนี่ย Dockers
ทรงสวย
Dockers น่ารัก
คาโก้ค่ะตัวนี้ ทำไมถึงเขีย Waterproof อะ ทำไมถึง waterproof ใหม่
แก็บ แก็บก็มาน่ารักมาก
กันน้ำยังไงอะกันน้ำยังไงอะไม่เข้าใจ ไม่เข้าใจ
สวยสวย
เหมือนพวกเดินป่ากันนะ
มึง เดินตานี่แหละขึ้นเข้าขึ้นอะไร
นะกางเกงผู้ชายนะลูกค้า
อะไรนะแบรนด์อะไรนะจำไม่ได้เลย
เฟดกอรี่ครับผม
น่ารักมาก
ทรงสวยนะ ผ้าใหม่ตัวนี้แก๊ปค่ะ
อันนี้ นี่เอวเท่าไหร่
อันนี้เอลสามสามแก๊ป
ไหนดูตรงไหน
นี่ไงไม่เขียนไม่ของนี้เขียน อ่ะ ไม่รู้อ่ะ
เอวไม่ใหญ่นี่น่าจะสี่สิบ
อืม ค้าเอวปกติเลยลูกค้า
อันนี้สามสิบห้าเอ้ย สามสิบสี่
สามสิบสี่ ยี่สิบสี่สามสิบหก ด็อกเกอร์
มีใหญ่ยี่มีใหญ่ยี่สิบแปดขึ้นไป
สามสิบสี่ยี่สิบสี่สามสิบหก
อืม
สูงร้อย
สวยมากไม่
ห้าสิบ
ไม่คิดเลย
ใช่ละเอช แอนด์ เอ็ม
อืมนี่แต่เอวเล็กนิดเดียวพอดีเลยผม
ลูกค้าบางคนหาแบบเอวใหญ่ๆอ่ะแต่ใหญ่อย่างเดียวเนาะไม่มีนะคะจะมีเป็นคละแบบนี้นะลูกค้า
มันก็มี
เขาผ้าใหม่มากเลยอ่ะ
เป็น
อ่านบ้างยังครับ
วิ่งรีไม่ได้อ่านเลยเลยค่ะ เอารีวิวบอกได้เลย
มีเสื้อสาวอวบป้ายไหนบ้างครับ
เสื้อสาวอวบเดี๋ยวส่งรายการให้พี่จ๋ามาเลยเสื้อสาวอวบสวยๆทั้งนั้น
อ่า แอดมินจัดการส่งให้หน่อย
แอดมินลาด
ลาบ
อันนี้หลับอีกแล้วเหรอ
ไม่ได้เดี๋ยวกลับมาลงโทษให้แน่
เดี๋ยวโดนลงลงทันนะบอกก่อนนะแอดมินนะ
ด็อกเกอร์
เอาแล้วเอาแล้ว
ที่นี่เขาบอกนะโทรมาอีกทีโดนลงทันนะจ๊ะแอดมินครับผม
ลุมกัดเลยนะ
ลูกกัดคอเลยนะบอก
นี่จ้ะ
ทอมบี้คนต่อไปเฮ้ยสวยอะทอมมี่โซฟาสีก็สวยนะ
สวยนี่สวยทำนี่อันนี้อะไรด็อกเกอร์
ทอมมี่ ตัวใหญ่มีแขวนไหมคะเราสงสัย
อันนี้โอนาวีอะไรวะ
กองให้มันเยอะไป
รีวาย
รีวายสีดำ
พูดถึง พูดตั้งนาน
สวยว่ะ
เดี๋ยวก็โอนาวีโอนี่
ลูกค้าทรงสวยอะ
รีวายโอ้โหน่ารักมาก
ผ้าใหม่ด้วย
ดูปลายแม่งไม่ค่อยสวย
ลูกค้ารับลูกรีวิวบอกนะคะ
สวยมาก
นี่มันต้องเป็นแบรนด์ดีแน่เลยทำไมมันทำเอวแบบเป็นเอวยาวแบบล็อก
คาโก้คาโก้อันนี้คาโก้มาแล้ว
ไม่ได้รีวิวนานเหมือนกันนะ
คาโก้มาแล้วจ้า
แอล แอล Green ค่ะ
ด็อกเกอร์โอ้โหด็อกเกอร์เยอะมาก
ซีเคค่ะเออใช่ด็อกเกอร์ปกติด็อกเกอร์มีเยอะอยู่แล้ว ไม่ต้องให้น้องไปแขวนแล้วก็ได้มันแขวนไม่ทันหรอกนะ
ไม่สวยแล้วแขวนอย่างนั้นอ่ะ
แขวนไม่ทัน เยอะมากลูกค้าดูอย่างนี้เอาเนาะดูออกแหละลูกค้าดูสีดูดูทรงก็รู้ละเพราะว่า ขายงานพวกนี้ก็ professional เนาะ
สวยมากเลย
เนาะ
สวยมากเลย
ดูแบรนด์ดูทรงดูสีไปก่อนสวย
สวย
รุ่นนี้ขายดี สามพันสองร้อย เป็นป้ายแดงนะคะ
โอนาวี
Dockers คือเยอะว่ะ Dockers ออกดีดีเนี่ย Dockers อีกละ
กับ โอนาวี
Dockers ออกดีมาก
ตุกกระเป๋าดีๆนะกลัวเจอเงิน ปึกหนึ่งก็เรียบร้อยหนี
โอเนบี้ตัวนี้ป้ายห้อยค่ะ ผู้ชายเนอะลูกค้า
อันนี้
สีมันจะออกแบบดำๆครีมครีมสีแบบ
เอช แอนด์ เอ็ม
สี earth tone
อันนี้อันนี้ เอช แอนด์ เอ็ม
เอ็มตัวสองตัว ตัวนี้เป็นเอวยืดลูกค้าเป็นเหมือนเดินป่า
นี่ แต่ว่าทรงสวยมากชี่ชี่อันนี้อันนี้สักออกนะ
Dockers อีกแล้วลูกค้า Dockers อีกแล้ว สีดำ Dockers เยอะจังเลย
อืม
ทอมมี่อีกแล้วทอมมี่
ทรงแม่งขึ้นมาก
ทอมมี่สีดำคือกองข้างล่างก็สีดำเยอะนะลูกค้าเผื่อลูกค้าใครชอบสีดำอะสีดำไม่น้อยนะเนี่ย
สวยมาก แต่เขาบอกว่าสีดำมาขายดีนี่เลย
ดูเลยเดี๋ยวถ่ายให้ดู
ตามเยอะเลย
แต่น้องไม่ได้แขวนสีดำเพราะว่าถ้าแขวนสีดำอย่างเดียวอะลูกค้าจะดูไม่รู้เรื่องนะ
เดี๋ยวก็ว่าอืม หมูสีดำ
สีดำขายง่าย
สีดำขายง่ายทำงานได้เนาะ เที่ยวได้ดูสุภาพ จริงๆอะลูกค้ากางเกงอย่างเงี้ยแล้วลูกค้าใส่สูทคลุมตัวนึงอะ ก็หล่อแล้วนะ
กิโลมาโตะเลย
หล่อแล้วนะไอ้ทอมมี่อีกแล้วทอมมี่สีดำอีก แต่ผู้ชายอะสีประมาณเนี้ยลูกค้าดำครีมน้ำตาลเทาเขียว
มือเกงผมเติมมันขาดไปแล้ว ทรง
Banana Republic
ทรงมันจะน่ารัก
เนี่ย Dockers อีกแล้ว
อุ้ยตัวนี้สวย
ตัวนี้ป้ายแดงนะ
เอช แอนด์ เอ็ม อีกแล้วเนี่ย
ไม่ใช่ในมือแล้ว โซฟามา
นี่
ที่อยากดูงานผู้หญิงเดี๋ยวทักแอดมินเลยนะคะ นี่ นี่ นี่อันนี้งานกองเป็นที่ไม่ได้แขวนแล้วก็ที่น้องยังแบบ
อ่าพอ
ไม่หมดอีกเยอะนะ ตัวนี้เป็นป้ายสีแดงนะคะ ลูกค้าน้องพยายามจะแขวนสีอื่น เพื่อให้มันสลับลูกค้าจะได้เห็นว่ามีสีอื่นบ้าง แต่จริงๆสีดำก็มีเยอะนะ นะคะ สีแนวแนวโทนนี้ก็มีแต่ไม่ได้แขวนขอป้ายหน่อยครับ ใครรับบอกนะคะ ลูกค้าลูกรีวิวกระสอบระบุหนึ่งร้อยตัวนะคะ ระบุหนึ่งร้อยตัวเลย ป้ายสีแดงแบบนี้นะ ป้ายแดง โอเคขอบคุณค่ะ